ในทุกสัปดาห์ในทุกซีซั่น ผู้ที่มีคะแนน Popular Vote น้อยที่สุด3คน จะต้องออกมายืนที่ปากเหวนะครับ และผมเชื่อว่าตอนนี้ผลคะแนน Popular Vote มาถึงผมแล้วครับ ผู้ที่ได้รับ คะแนน Popular Vote น้อยที่สุด3คนนะครับ V2 เกรฟครับ V5 นัตตี้ครับ V10 บอสครับ ใจเย็นๆนะครับ เรายังมีช่วง ตุ๊กตาภูมิคุ้มกันอยู่ ซึ่งสิทธิพิเศษของตุ๊กตาภูมิคุ้มกันคือ ใครได้รับไปจะสามารถยืนในบ้าน AF ได้นะครับ ใน3คนนี้จะมีเพียง1คนเท่านั้นเองที่จะได้รับตุ๊กตาภูมิคุ้มกันไปครอบครองนะครับจากการลงความเห็นของ commentator ทั้ง3ท่าน โดยพิจารณาจากการแสดงคอนเสิร์ตได้ดีที่สุดครับ ขณะนี้ commentator กำลังลงความเห็นอยู่นะครับ ว่าได้แล้วนะครับ ได้แล้ว มอบตุ๊กตาภูมิคุ้มกันมาให้แล้วด้วยนะครับ มีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับใน3นี้ และ ถ้า คะแนนโหวตน้อยที่สุดเป็นคนที่ได้รับตุ๊กตาภูมิคุ้มกันไปจะไม่มีใครออกจากบ้าน AF นะครับ ถ้าคะแนนโหวตน้อยที่สุดเป็นของคนที่ไม่มีตุ๊กตาภูมิคุ้มกัน เขาหรือเธอคนนั้นจะต้องออกจากบ้าน AF ไป ในคืนนี้ครับ 1 ใน 3นักล่าฝันนะครับ ที่คณะกรรมการ ลงความเห็นแล้ว ว่าเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้ ตุ๊กตาภูมิคุ้มกันไปครอบครองคือ V5 ครับ ครับ ก่อนที่คะแนน Popular Vote ว่าใครจะมีคะแนนน้อยที่สุดในคืนนี้มาถึงผมต้องขอขอบคุณ commentator ทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณคุณไก่สุธีครับ ขอบคุณคุณเป็ดวาเนซ่าครับขอบคุณคุณปังประกาศิษย์ ขอบพระคุณครับ และ ถึงช่วง วินาทีที่สำคัญ ระทึกใจจริงๆนะครับเรามาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ที่มีคะแนน Popular Vote น้อยที่สุด ในคืนนี้ มาแล้วครับ ดูมือผมเปียกหมดเลยนะครับ ผมก็ตื่นเต้นไม่น้อยกว่าทุกๆคนกันเรากำลังลุ้นกันอยู่นะครับว่าจะมีใครออกจากบ้าน AF ในคืนนี้หรือไม่คะแนนโหวตผมทราบแล้วครับ ผู้ที่มีคะแนน Popular Vote น้อยที่สุด ในคืนนี้ V5 ในสัปดาห์หน้า พวกเขาจะต้องเจอกับบทพิสูจน์อะไรบ้าง เพลงปริศนาจะเป็นเพลงอะไร ใครจะได้เป็นเจ้าของเพลงปริศนา ติดตามได้นะครับทาง TrueVisions และ Modern Night TV เวลา 21:35 น.เปิดเผยแน่นอน และนี่จะเป็นบทเพลงสุดท้ายของ 12 นักล่าฝันที่ยังคงอยู่ในบ้าน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 7 ครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางหน้ามากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้โอ้ อาจจะล้มจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เหลือเกิน วันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน ไปให้ถึงปลายทางที่เรา เป็นดาวที่อยู่ในแสงไฟ yeah จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนที่ทำตัวฉัน สักวันต้องเป็นของเรา ที่อยู่ในแสงไฟ
ของคนอย่างฉันจะฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน แค่ได้มีแฟนเชียร์ ขอบคุณค่ะ